ในส่วนของการสัญจรผ่านไปมานะคะ
โอ้
ทั้งที่แพร่แล้วก็ที่น่านเลยนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมขาทางบขส.นะเขาก็มีการอัปเดตนะคะในเรื่องของสถานการณ์แล้วก็จุดที่อาจจะกระทบกับสถานีขนส่งด้วยนะคะเพราะว่าน้ำท่วมสูงค่ะก็เลยทำให้รับส่งผู้โดยสารไม่ได้นะคะก็ต้องมีการเปลี่ยนจุดจอดรับส่งกันนะแต่ว่าในเรื่องของการเดินรถ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ เป็นไงคะ
ยังย้ำว่ายังเดินรถปกตินะคะแต่แค่เปลี่ยนเส้นทางจุดรับส่งเนาะนะคะ
อืม ค่ะ
ในส่วนของเส้นทางกรุงเทพเชียงคำนะคะก็ยังมีการปรับการเดินรถอยู่นะคะอันนี้รอจุดที่จะซ่อมสะพานบ้านทุ่งหนองนะเขาคาดว่าน่าจะเสร็จวันที่ยี่สิบห้าก็คือวันอาทิตย์นะคะยี่สิบห้าสิงหาคมนี้นะคะก็จะเปิดวิ่งรถนะคะในเส้นทางนี้ตามปกติแล้วนะคะโดยวันนี้ค่ะทางบริษัทขนส่งจำกัดนะคะหรือว่าบขส.ค่ะมีการแจ้งด้วยนะคะว่านายสถานีเดินรถนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของสถานการณ์อุทกภัยนะคะอันนี้เราเน้นย้ำสามจังหวัดนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคุณอนิกานะคะ
อืม ค่ะ วันไหนคะ อ๋อ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ภูเก็ตแพร่ น่าน
อันนี้ไม่ไม่อันนี้ก็จะเป็นสายเหนือก่อนขอเป็นสายเหนือก่อนเป็นน่านแพร่แล้วก็พะเยา
อา อา อ๋อ
อืมนะคะสามเส้นทางสามสามจุด
สามเส้นทางภาคเหนือ เส้นทางที่สำคัญนะคะอืม
ใช่ ใช่ค่ะในเส้นทางของจังหวัดน่านนะคะสถานีเดินรถนะตอนนี้มีการรายงานว่าน้ำเนี่ยเข้าไปที่สถานีขนส่งผู้โดยสารนะคะตรงเทศบาลเมืองน่านนะคะโดยเฉพาะจุดตรงเขาเรียกว่าอะไรชานชาลา
อืม อ๋อ อืม
นะคะอันนี้ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะเข้าไปจอดรับส่งผู้โดยสารตรงจุดนั้นได้นะคะก็เลยมีการเปลี่ยนพื้นที่นะนะคะให้ไปใช้ตรงจุดใกล้เคียงแทนนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยในพื้นที่เองอ่ะมีการมีการเขาเรียกว่าอะไรยกของขึ้นที่สูงแล้วเพราะว่าน้ำเข้ามาเร็วมากๆนะคะส่วนที่แพร่นะคะสถานีเดินรถที่แพร่ค่ะขณะนี้ก็มีการรายงานว่าจุดจำหน่ายตั๋ว
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮ เป็นไงคะ?
นะคะภายในสถานีขนส่งนะคะมีระดับน้ำแปดสิบเซนติเมตร
อืม ค่ะ โอ
นะคะส่งผลให้ไม่สามารถที่จะจำหน่ายตั๋วได้ค่ะแล้วก็รถโดยสารเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปรับส่งผู้โดยสารในสถานีได้นะคะทางสถานีเขาก็เลยมีการนำรถโดยสารนะไปจอดที่บริเวณหน้าโรงแรมแม่ยมพาเลสนะคะ
้ ค่ะ อื ม ค่ะ
อ่าท่านใดที่อยู่แพร่จะไปขึ้นไปลงรถโดยสารของบขส.นะคะไปขึ้นได้ที่หน้าโรงแรมแม่ยมพาเลสนะคะอันนี้เป็นการชั่วคราวก่อนนะคุณอนิกานะคะส่วนที่พะเยานะคะอ่าสุดท้ายของภาคเหนือแล้วนะคะเป็นสถานีเดินรถเชียงคำจังหวัดพะเยานะคะอันนี้มีการปรับเส้นทางการเดินรถเหมือนกันค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ
อืม ค่ะ นะ ค่ะ ค่ะ
ในเส้นทางของกรุงเทพพะเยานะคะ
เป็นไงคะ?
ยังเหมือนเดิมนะคะแต่ว่า สะพานบ้านทุ่งหนองอย่างที่บอกไป
อืม
ก็คือเป็นเส้นทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งนะนะคะอันนี้ก็คือมันเกิดการทรุดตัว
ค่ะ ทรุดตัว
เนื่องจากว่าฝนตกหนักมากๆแล้วก็น้ำป่าไหลหลากด้วย
อืม
รถโดยสารไม่สามารถที่จะสัญจรผ่านไปมาได้นะคะก็ต้องปิดถนนชั่วคราวนะอยู่ระหว่างการซ่อมแซมแล้วก็คาดว่าจะแล้วเสร็จนะคะในวันอาทิตย์นี้
ค่ะ อืม
ยี่สิบห้า สิงหาคมนะคะก็เลยยังไม่สามารถที่จะใช้เส้นทางนี้ได้นะคะก็แจ้งเป็นข้อมูลนะนะคะรวมถึงท่านใดที่
นะ
สงสัยในเรื่องของข้อมูลต่างๆนะคะติดต่อสอบถามได้ที่บขส.เลยนะคะ
ค่ะ อะ
ซึ่งในส่วนของทางบขส.นะอย่างที่บอกไปเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนข้อมูลเส้นทางการเดินทางเนี่ยก็จะมีการแจ้งสวปเก้าหนึ่งของเราด้วยนะคะเดี๋ยวเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ทราบตลอดเนาะ
ค่ะ อืม